มีอะไรให้กำลังใจกันต่อไป
อืม
ตามไม่ถูก
สามไม่ถึงพอไม่เจ๊
เดี๋ยวรอเรากลับไปเลี้ยงลูกนายก แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเสียหาย
<laughs>
เดี๋ยวฉันชอบเลยบอกว่าแต่
พักผ่อนไป
พักผ่อนนะ
แม่ก็ไม่ชอบ
อย่ามาเจ็บตัว
คุณหญิงอ้อมนอนยิ้มแล้วบอกลูกไปต้องมารับคณะ
น้อมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเหมือนเดิม เสื้อแดงก็ให้กำลังใจกันไปในพื้นที่ นี่ใครจะ จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลชิงกันตอนนี้
ไหนอนุทินขึ้นแล้วมั้งรอบนี้
ต้องดูโหวตเนี่ยเสียโหวตนะ ก็จะเป็นแน่ๆเราก็มีชัยเกษมเป็นคนหนึ่ง ถ้าอาจารย์สองล่าในห้างเขายังคุมรัฐบาลเดิมคุมเสียงได้ก็เลยชัยเกษมมันปีกว่าเดี๋ยวยุบสภา ก็ไม่เป็นล็อกถ้าเสียเปรียบก็ชิงยุบสภาก่อนเลย ไม่ต้องกลัวเราก็ไม่ถึงมือภูมิใจไทยหรอก ถ้ารวมเสียงไม่ได้ก็ยุบสภาเลย
เลือกใหม่เนาะ
เลือกตั้งเลยตัดเกมเลยแล้วไม่ให้ไหลไปถึงอนุทิน
ทาง อย่างไรมั่ง
ตอนนั้นนี้ก็คือผมก็เป็นประสานงานพรรคเพื่อไทยแล้วก็ผมก็เป็นประธานสาขาพรรคเพื่อไทยเขต1ด้วยครับก็ไปประสานงานพรรคเพื่อไทย
อ๋อ เขต7ใช่ไหมของเราเขต1 อ๋อค่ะ
เขต 1ครับ ครับ เพิ่งจะแต่งตั้งกันเสร็จเมื่อต้นเดือนที่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ มีคนมาโทรมาถามบ้างไหมสมาชิกเราอ่ะ
อ๋อก็ โทรให้กำลังใจกันครับไม่มีอะไร
อ๋อ
โทรมาสอบถามความเคลื่อนไหว
และ อ๋อ ค่ะก็มีโทรมาเหมือนกันเนาะ
เขามีโทรมาติดต่อมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละส่งไลน์ส่งอะไรมาถามกัน
ค่ะ อืม แต่เราก็ไม่ได้เข้ากรุงเทพกัน
ไม่ได้เข้ากันครับไม่ได้เข้า
ยังไม่เอาใช่ไหม
เอาไว้ก่อนให้กำลังใจอยู่ในพื้นที่กัน
อ๋อแล้วต่อไปนี้จะดำเนินการยังไงต่อไปอ่ะ
ก็ต้องรอดู ความชัดเจนก่อนว่าจะ จัดตั้งรัฐบาลยังไงกันต่อครับ ว่าจะจับมือกับใคร
ค่ะ
ต้องรอ การโหวตนายกคนใหม่
และภาพข้างบนเนี่ยได้มายังไงคะ
ขอภาพอันนี้ทำกันเองครับผมทำเองติดตั้งเองอะไรเอง
อ๋อทำกันเองอะเนาะ
ทำเองครับที่ร้านทำเองครับ
อ๋อ ค่ะ ลูกค้าเป็นไงยังเหมือนเดิมไหมคะ
ลูกค้าก็ปกติเหมือนเดิมครับ
ค่ะปกติเหมือนเดิม
ลูกค้า ขาประจำยังมีเหมือนเดิม
ค่ะยอดไม่ตกเนาะ
ครับผม
ขายดีเหมือนเดิม
ครับพอขายได้ครับตอนนี้ครับ
ค่ะ เคลื่อนไหวยังไงกันบ้างคะ
ปราจีนบุรีก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวคือให้กำลังใจอยู่ในพื้นที่กันครับให้กำลังใจนายกอุ๊งอิ๊งในพื้นที่กันรอรับคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญ
แต่เราไม่ได้เข้ากรุงเทพกันนะคะ
เราไม่ได้เข้ากรุงเทพนะครับอยู่ในพื้นที่ประสานงานอยู่ในพื้นที่เราฟังข่าวกันครับ
ค่ะ แล้วจะให้กำลังใจกันยังไงบ้างเนี่ย
ก็ ในนามคนเสื้อแดงปราจีนบุรีก็ให้กำลังใจ นายกอุ๊งอิ๊งและก็พรรคเพื่อไทย ทำงานต่อสู้ต่อไปครับเพื่อประชาชน
ค่ะ อันนี้คุณอะไรนะคะ
ก็ผมคนมนเทียนรอดมาลีตามขวัญไทยครับ
อ่า
ภูมิใจไทยก็ถอนลงมาเขาภูมิใจไทยถอนลงมานี่ก็ ไม่ได้ถอนคือ